หลังจากการมาของ Mazda บี ที ห้าสิบ Mini Change พกขุมพลังใหม่ล่าสุดจาก Isuzu D-Max ในพิกัด สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ ถือว่ากลับมาใช้เครื่องยนต์พิกัดนี้อีกครั้ง หลังในโฉมที่แล้วที่ร่วมกับ Ford Ranger ก็ใช้ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเช่นกัน แต่การได้รับอิทธิพลจาก Isuzu ครั้งนี้ ได้สร้างความน่าสนใจตามฝาแฝดผู้พี่นะครับ โดยในคลิปก่อนเรานำเสนอตัวเลขความประหยัดในรถยนต์ Isuzu ไปแล้ว วันนี้มาดูในกระบะ บี ที ห้าสิบ ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นอย่างไร กระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่ มีการจำหน่ายในไทยทั้งหมด สี่ รุ่น ซึ่งเครื่องยนต์ดีเซลใหม่จะมีให้เลือก สอง รุ่นย่อยนะครับ คือแคบและ สี่ ประตูยกสูง โดยขุมพลังจะมีขนาด สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ตัวถังแคบจะได้เกียร์ธรรมดา หก สปีด ส่วน สี่ ประตูจะได้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ ไปเริ่มจากตัวถัง Freestyle Cab หก เอ็ม ที อ้างอิงจาก Eco Sticker ให้ความประหยัดในสภาวะรวมอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร แบ่งเป็นการขับขี่ในเมือง สิบสองจุดศูนย์สี่ กิโลเมตรต่อลิตร และการขับขี่นอกเมือง สิบเจ็ดจุดห้าสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนค่ามลพิษไอเสีย ซี โอ ทู อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมต่อกิโลเมตร ส่วนตัวถัง Double Cab แปด เอ ที ในภาพรวมจะให้ความประหยัดมากกว่าเล็กน้อยนะครับ น่าจะมาจากการใช้เกียร์อัตโนมัติลูกใหม่ ซึ่งมีอัตราสิ้นเปลืองในสภาวะรวม สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร การขับขี่ในเมือง สิบสองจุดเก้าแปด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการขับขี่นอกเมืองทำได้ สิบเจ็ดจุดสองสี่ กิโลเมตรต่อลิตร การปล่อยค่าไอเสียต่ำลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมต่อกิโลเมตร ปิกอัพ Mazda บี ที ห้าสิบ ถือได้ว่าเป็นโมเดลที่คนไทยนิยมน้อยที่สุด น้อยกว่าโฉมที่แล้วอีกนะครับ และจากรายงานยอดขายเดือนตุลาคมล่าสุด มีการจำหน่ายเพียง แปด คันเท่านั้น ทำให้การขายตลอดทั้งปีพ่ายแพ้กระทั่งกระบะจาก เอ็ม จี ทั้งๆที่ Mazda โลดแล่นในไทยมายาวนานกว่า และแม้ว่าจะมีการเปิดตัวใหม่ล่าสุด แต่ Mazda มีให้เลือกเพียงสี่รุ่นย่อยเท่านั้น แถมราคาไม่ได้ต่างไปจากคู่แข่งด้วยนะครับ สิ่งนี้อาจจะทำให้ยอดขายไม่ได้ปังอย่างที่คิด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ตัวล่าสุดก็ได้รับคำชมจากคนไทยจำนวนไม่น้อย ว่าตัวรถมีความโดดเด่นและสวยงามกว่าเดิมอย่างชัดเจน อย่างน้อยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ รอชมว่าสถานการณ์ของ บี ที ห้าสิบ จะเป็นอย่างไรต่อไป